สวัสดีครับวันนี้ TONO Channel นะครับวันนี้จะพาทุกท่านมาชมบอนไซมะขามนะครับ หรือ Tamarind Bonsai หรืออินโดก็เรียกอาเซมจาว่านะครับอย่างต้นนี้นะครับที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นมะขามของอาจารย์เบิร์ดนครปฐมนะครับโอ้ต้องบอกว่าสวยงามมากนะครับต้นนี้ เป็นมะขามที่อ่าเป็นป่านะครับเป็นป่าที่สวยงามมากนะครับมีอ่าเป็นรากเดียวนะครับเป็นรากเดียวดูครับต้นนี้โอ้อลังการจริงๆ สวยมากนะครับมีใบอ่อนที่เขียวสวยจริงๆนะครับตอนนี้ต้นนี้นะครับผมถ่ายที่งาน ลำพูนนะครับที่งานลำพูนก็ต้องบอกว่าสวยงามจริงๆนะครับโดดเด่นมากนะครับดูครับข้างในเก่าแก่มากนะครับ เป็น รากเดียวนะครับที่สวยงามมากนะครับเอามาให้ชมนะครับ และก็มาดูอีกต้นหนึ่งนะครับต้นนี้ต้องบอกว่าเป็นไม้ที่ท่านนายกรักมากนะครับ เป็นของท่านนายกสมาคมบอนไซไทยเรานั่นเองนะครับคุณพิสิทธิ์อริยะอมรกุลนะครับ เป็นมะขามที่แบบวิจิตรงดงามมากนะครับหลายๆต้นนะครับ มันเหมือนลายไทยเลยนะครับการทำคือเหมือนการวาดลายไทยที่แบบ ปลายเขาจะแบบ คมมากนะครับเป็นแบบปลายจะคมมากแบบคล้ายๆลายไทยลายกระหนกอะไรพวกนั้นนะครับ ดูครับเป็นมะขามกอหินน่าจะต้นแรกของท่านนายกด้วยนะครับสวยงาม ต้นนี้อีกต้นหนึ่งนะครับอันนี้ต้นนี้ผมถ่ายที่งาน ที่งานเขาแล้งนะครับต้นนี้อยู่หน้าเวทีเลยนะครับเป็น ถ้าจะบอกบ้านๆก็คือเหมือนเป็นตอล่ามวัวนะครับล่ามวัวล่ามควายแต่ว่าดูครับ ตอไม่มีอะไรเลยนะครับแต่พอมาสร้างเป็นบอนไซแล้วมันสวยงามจริงๆนะครับ ต้นนี้ก็เป็นของพี่อ้อยนะครับพี่อ้อยสงขลานะครับต้นนี้ผมไปถ่ายที่สงขลานะครับ สวยมากนะครับต้นนี้ตอนนี้ปัจจุบันนี้น่าจะ จบน่าจะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็เต็มฟอร์มแล้วครับเป็น บอนไซที่เอี้ยวสวยงามมากนะครับมะขามที่สวยมากนะครับ มาดูอีกต้นหนึ่งนะครับต้นนี้ก็ถ่ายที่เขาแล้งเหมือนกันนะครับ ก็เป็นมะขาม มาทั่วไปเรานี่แหละครับมะขามเปรี้ยวมะขามหวานนะครับแต่แต่ที่นิยมกันก็คือมะขามเปรี้ยวนะครับก็ดูครับ ไม้ขึ้นเป็นอ่า โคนคู่จะเรียกว่าโคนคู่ก็ได้มั้งครับเพราะว่าเขาทำมันมีสองลำดูครับ โอ้ สวยงามนะครับมะขาม จะทรงไหนแบบไหนก็ทำได้หมดเลยนะครับดูครับ โอ้มะขาม ทำเป็นบอนไซพอทำเป็นบอนไซแล้วก็สวยนะครับคนนิยมมากนะครับคนนิยมจริงๆประเทศไทยเรานี้นิยมกันมากนะครับมะขามเป็นที่นิยม ไม่ว่าสวนไหนมีก็ขายได้หมดเลยนะครับแต่ละสวน คนชอบมากนะครับ มาดูแนวก่อหินกันบ้างนะครับ ก็อยู่ที่งานเขาแล้งอีกเช่นกันนะครับ ดู คือเขาทำมานานกันมากแล้วนะครับ การเสียบรากหรือการตอนกิ่งนะครับ ทำมาเป็น สิบยี่สิบ ปีนะครับ ที่เขาแล้ง หรือทางราชบุรีนะครับ แถวนั้นเป็นต้นกำเนิด บอนไซนะครับถิ่นกำเนิดบอนไซ คือมะขามทรงนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ เยอะมากนะครับ ใครอยากได้มะขามถูกๆนี่ต้องไปแถวนั้นนะครับนี่ครับสวยมากแต่ละต้นนะครับ มาดู มะขามโคราชกันบ้างครับต้นนี้ผมถ่ายที่สวนเฮียลงนะครับ ที่โคราชนะครับ ดูครับ ก็เป็นมะขามก่อหินนะครับ ต้นนี้ก็น่าจะอายุเยอะเหมือนกันนะครับ อันนี้น่าจะเป็นมะขามเพาะเมล็ดนะครับรากรากทรงนี้สไตล์นี้ก็น่าจะเป็นเพาะเมล็ดนะครับ นี่สร้าง รายละเอียดนี้ เยอะแล้วนะครับรายละเอียดเยอะแล้วจบแล้วนะครับ สวยงามมากนะครับต้นนี้ ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับ ที่เอามาให้ชมกันนะครับ ก็ส่วนมากก็จะเป็นตะโกนะครับสวนเหียลงก็มีมะขามแซมมาก็เลยถ่ายมาให้ชมนะครับ นี่ก็เป็นก็ต้นใหญ่พอสมควรนะครับ ต้นนี้ มาดูอีกสวนหนึ่งนะครับ สวนหานพญาไม้สวนนี้ก็เป็นสุดยอดศูนย์รวมมะขามเหมือนกันนะครับมะขามใหญ่ๆยักษ์ๆนะครับ ดูครับโอ้สวยงามเยอะนะครับ ตะโกอะไรก็เยอะนะครับแถวนี้ ดูครับ ไม้เยอะมากนะครับสวนพิหารโดยเฉพาะมะขามที่เห็นอยู่นะครับ หลายต้นนะครับ มีแต่ต้นใหญ่ๆยักษ์ๆทั้งนั้นเลยนะครับสวนนี้เป็นสวนที่แบบสะสมของใหญ่นะครับ ของใหญ่ของยักษ์นะครับ เป็นบอนไซสไตล์ใหญ่ ๆ นะครับ ก็สวยๆหลายต้นนะครับบางต้นก็ออกไปเกือบหมดแล้วนะครับ เอามาให้ชม